ชนกวางหรือที่เรียกว่าด้วงกว่างทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ออกมาหาจับด้วงกว่างเพื่อมาวางขาย ซึ่งมีราคาสูงกว่าทุกปีค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากว่า หลังจากเดือนสิงหาคมของทุกๆปี ตัวแมงกวางหรือว่าด้วงกว่างจะออกมาวางไข่และผสมพันธุ์กัน และมีบางส่วนถูกจับมาวางขายจำนวนมาก ซึ่งบริเวณถนนสายแม่สอดริมเมยตำบลท่าสายลวด ได้มีการนำด้วงกว่างมาวางจำหน่ายจำนวนมาก ซึ่งมีด้วงกว่างมากมายหลากหลายสายพันธุ์แยกออกไป ไม่ว่าจะเป็นแมงกว่างซง แมงกว่างแซม แมงกว่างห้าเขา แมงกว่างสองเขาหรือสามเขา เป็นที่น่าแปลกตากว่าที่อื่น มีเฉพาะพื้นที่อำเภอแม่สอดเท่านั้น คือแมงกว่างกระต่าย แมงกว่างกันไกลหัวแบน และแมงกว่างแรด ซึ่งเป็นพันธุ์ที่หายากมากที่สุด ส่วนแมงกว่างซงหรือแมงกว่างแซมสองเขา ชาวบ้านจะนิยมนำมาชนกัน แต่เน้นความสนุกสนานไม่ทรมานสัตว์ ถ้าแพ้ก็ปล่อยไป นางเพ็ญโสภิตราษฎรบ้านหนองกิ่งฟ้า เขตเทศบาลตำบลท่าสายลวด เปิดร้านขายแมงกว่างมานานกว่า หก ปีเปิดเผยว่า ตนเองได้ขายอุปกรณ์อาหารของกวางหรือด้วงกว่างด้วย และยังขายอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการชนกวาง มีทั้งไม้ปั่น หลัก เชือก ครบวงจร ซึ่งก็พอขายได้ปีละครั้ง เพราะเดือนนี้เป็นเทศกาลชนแมงกวาง สำหรับแมงกวางที่ตนเองนำมาวางจำหน่าย ส่วนมากจะเป็นแมงกวางในเขตอำเภอแม่สอด ซึ่งจะมีลูกค้าเป็นกลุ่มนักเรียนที่บ้านหนองน้ำเขียว บ้านผะเดะ และบนดอยสูงจับมาขายเสนอราคา มีตั้งแต่ราคา ยี่สิบ บาทไปจนถึง เจ็ดร้อย บาท ส่วนของแปลกที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศให้ความสนใจมากเป็นพิเศษคือ แมงกวางกระต่าย เจ้าสามเขา และห้าเขา ส่วนแมงกวางแรดได้ขายไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งมีราคาแพงมากถึง สองพันห้าร้อย บาท